อยู่
ก่อนหน้านั้นนี่แป๊บนึง นี่เนี่ยคนเนี้ยใช่เก่งส้มครับ
อ้าวกำลังมาเหรอ
ใช่ครับนี่
กำลังเดินเข้ามา
ครับ
อันนี้กำลังเดินมาใช่ไหม
มันกำลังเดินมาละมาละ
อ๋อ เออว่ะมันเข้าไหนวะ
โอ้โห มันยกไปเลยอ่ะ
มันยกไปเหมือนของตัวเองเลยอ่ะ
หนี วิ่งเนี่ยเรียนแฟนดีจับแล้ว
เนี่ยเดินลงมาแล้วเดินมากับนายเนี่ย
นี่ประมาณนี้แหละช่วยกันจับ แต่เราก็ยังไม่ล็อกไว้นะเดี๋ยวมี
นี่เราแย่งของเขาคืนมาก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวช่างภาพก็ไปตัดเอาแล้วกันตัดป้องกันล็อกตัวผมแจ้งป้องกันไปจับ
เข้าขึ้นละ อ้าว มันก็เดินหนีไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเดินย้อนไปทาง
ใช่ครับ แล้วเราก็ตามไปทางนู้นมัวแต่คุยกัน แล้วก็เราก็แจ้งหน่วยงานเจ้าหน้าที่จับฝั่งนู้น
ไปแล้ว
หลังจากนี้นะพี่
หลังจากต่อจากนี้
ต่อจากนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
โอเคมา
ต่อจากนี้เป็นตัว
เฮ้ยอยู่ๆมีคือเราก็ไม่ได้มีคือเรามองว่าเขาเป็นประชาชนมาขอยามาแนะนำแต่อยู่
เขาว่าไปก่อนยกเครื่องปริ้นไป
อ๋อเป็นเครื่องที่เฉยมันก็จะหยิบไปเดี๋ยวเราก็ แต่ที่จริงแล้วในหน่วยงานเรามีกล้อง ก็ ที่ถอดมารอจะนี่ไง
จะซ่อม
ช่างมาซ่อมใช่แต่เขาคงเหมือนกับมันยังไม่ได้ทำตัวติดยาเลย คือมองว่าไม่น่าจะเป็นคนไม่สมประกอบมากกว่า
เขาเดินถือไปถึงตรงไหนกันจริง
คงไม่ใช่ นี่เจ้าที่ผมเตรียมก็ขอหยิบมาคืนแล้วก็แจ้งเจ้าที่มาช่วยแล้วก็วิ่งหนีไปก็ช่วยกันจับ
ก็คือพอถ่ายตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มาอยู่ตรงนี้
ไอ้ผมไม่เห็นนะน่าจะประมาณหยิบอันนี้จริงๆมันต้องของที่เรารอช่าง มาซ่อมไม่เฉยไม่ได้ของใช่ไหม แต่ถามว่าแต่ละเจ้าที่เราก็นั่งอยู่แล้วเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งจับเด็กๆก็ตะโกนกันว่ามีคนขโมยของก็ประมาณนี้ ทำไมไฟเป็นอย่างนี้ตอนนี้เวลานี้เหรอ
อันนี้มันกลางคืนไง
อ๋อ เออว่ะ
นิดนึงครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
ครับก็เป็นของเราเป็นหน่วยงานให้บริการสาธารณสุขเป็นกองสาธารณสุขของเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะก็ลักษณะว่า มีลักษณะชายแปลกหน้าเนาะ เข้ามาขอรับบริการคือมาขอยาในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังให้ข้อมูลเขาก็ หยิบฉวยของที่เป็นครุภัณฑ์ของหลวง ออกไปนะครับพวกเราก็ช่วยตะโกนแล้วก็จับนะครับก็แต่จริงแล้วหน่วยงานเราก็จะมีกล้องมีอะไรหมดถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มี ชายแปลกหน้าในการมานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นงานบริการเนาะเบื้องต้นก็ดูแลให้คำแนะนำ แต่เหตุการณ์นี้เราก็ตกใจเนื่องจากว่า มีการหยิบขโมยของหลวงออกไปดื้อๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทางกองป้องกันนะครับก็ได้สกัดและก็จับตัวไว้ส่งตำรวจ ครับ
ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ผมไม่ทันเห็นนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ช่วยกันแต่ก็คือลักษณะก็ไม่ได้ ลักษณะถ้ามองเป็นคนติดยาก็ว่าได้ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะผมก็เขาก้มหน้าตลอด ในช่วงที่ช่วยกันจับ
แล้วเข้ามาพูดว่าอะไร เข้ามาติดต่อยังไงครับ
ติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการคือเคาน์เตอร์ด้านของสาธารณสุขก็คือมาขอยานะครับข้อมูลก็พอดีหมออยู่กับผมพอดีบอกว่ามีคนไข้มาขอยาในขณะที่ พยาบาลออกมาเพื่อจะไปดูยาให้เขาก็หยิบของหยิบฉวยแล้วก็วิ่งหนีออกมาก็ช่วยกันตะโกนจับแล้วก็แจ้งทางกองป้องกันได้ล็อกตัวแล้วก็แจ้งตำรวจ ครับก็เป็นภัยสังคมที่ เกิดเหตุการณ์กลางวันนะครับตอนนี้ก็ฝากทางนักข่าวช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ด้วย
ศูนย์เด็กเล็กนี่
ศูนย์เด็กเล็กนี่ครับกลัวไม่ปลอดภัยก็เลยทางคุณครูเขาได้ประสานมาครับผมก็เลยรีบออกไป
ก็คือปีนพอปีนศูนย์เด็กเล็กเราไปเจอพอดีปุ๊บเขาก็วิ่งตัดมานี่เลย
ผมเดินออกไปเขาเข้ามาตรงนี้นะครับ
อ๋อวิ่ง
แล้วผมก็เลยวิ่งไปจับกับน้องที่ตรงลานแล้วเขาก็หนีไปได้แล้วก็โดด ผมก็เลยประสานตำรวจคือเรา ทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับ
ครับพี่ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
คือพอดีที่แรกครับผมอยู่ที่กองแล้วทีนี้พอดีมีคุณครูโทรศัพท์มาให้ขอความช่วยเหลือครับว่ามีขโมยมาขโมยของที่กองสาธารณสุขแล้วพอดีจะไปปีนที่ห้องเด็กที่กองศึกษาครับก็เลยให้ไปช่วยหาแล้วพอดีคนร้ายก็เดินออกมาตรง ริมรั้วพอดีผมก็เลยเดินออกไปเจอกับน้องทีนี้ผมก็เลยไล่จับก็พอดีจะรวบตรงที่ว่าตรงลานแล้วเขาจับไม่ได้ก็เลยวิ่งไปตะครุบได้ตรงที่ในป่าตรงป่าปือตรง
ข้าง
ข้างๆอะครับก็ไปกับน้องสองคนแล้วก็มีทีมงานมาช่วยครับ
ๆคนร้ายได้อะไรไปมั่งครับ
ได้แจ้งจากสาธาบอกว่าเครื่องปริ้นนะครับแต่ไม่ได้เอาไป คือจะไปขโมย
อืม คือจะไปขโมยเครื่องปริ้น
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วทีนี้ไปปีนรั้วที่ศูนย์เด็กเล็กด้วยครับก็เลยเขาขอความช่วยเหลือจากกองศึกษาก็เลยได้ออกไปกับน้องและก็ทีมงาน
แต่มีคนมาเจอก่อนหรือยังไง คนร้ายกี่คนครับ
คนหนึ่งครับแล้วก็เบื้องต้นสอบถามเขาเล่นยาเสพติดมาด้วย
ก็คือประมาณว่าจะเอาเงินที่ขายของได้เนี่ยไปซื้อยา
ประมาณนั้นครับ ก็เลยจับได้ก็โทรแจ้งที่ตรงตู้โคกเผาครับตรงกล่อมพิรุณให้เจ้าหน้าที่มานำตัวไป